อ่ะ ไปใส่นอกมันนี่เนาะ
วันนี้จะพามาดูฟาร์มเห็ด ที่เพาะไว้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว ว่า ใน Facebook หนึ่งปี เป็นระยะเวลาที่ เห็ดออก ผลผลิตแล้ว เราต้องไปดู
เออเออเออ สงสัยอยู่กรุงเทพนะคะ ภาษา
เก็บเห็ดเบิ้งไปรอเบิ้งนี่บ่เห็ด ปลาเนี่ยเอาขิงว่าขิงว่ามันต้องเอาให้ปลากิน
เนี่ยจับเลยนะ
ธรรมชาติของมันต้องจับไปเลย
โอ้โอ้
โยนลงไป
ขี้งัวค่ะขี้งัว
ให้ปลากิน
อืม
เออปลาหลาย
เออ
เดี๋ยวปลาก็มากิน
ของแท้ไว้
เป็นธรรมชาติ
จับมันโยนเลยไว้ ถุงมือบ่ใส่นะ
มือบ่ใส่มันเป็นนี่มันเป็นอันนี้ธรรมชาติของ จุลินทรีย์ที่ดีที่สุดแล้ว
อือฮึ อ่าสวนนี่ค่ะเป็นสวนยางหน่อยๆปลูก
เออ หน้าหน้าหน้าเขาเขา
แซมนะคะ อ่า บรรยากาศนะคะ หน้าหนองบานะคะ
เอาปีนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เมื่อกล่องไม่ยางตาย
บ่ทันใจเพิ่นตัว
นี่จะเข้มแข็งนี่มาหา
อืมเออเออไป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 อ่าโอเคครับโอเคโอเคไปเดินเดินตามพ่อไปไป
หาเห็ดปวก
วิ่ง ไป
เอาเรื่องสิพ่อเฮ็ดบอกปีนี้
อ้าว
เมื่อพุทธมานำนี่ค่ะสิพ่ออยู่
อ้าวนายพรานนายพรานเฮ็ดจังเนี่ย คือดอกไงเด้ ว่ามันเฮ็ดละโงกบ่
เฮ็ดพี่เบื่อเฮ็ดเบื่อเอาไว้เป็น
โอ้เฮ็ดพี่เบื่อ
ปุ๋ยตัวนั้น
โอ้ เฮ็ดแนวบ่กินนี่คือ สมงามแท้ล่ะ
เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดปุ๋ย
บรรยากาศตอนแรกคือคือแท้เนาะ
ต้มเทียมแห้งตัดหญ้าไหม ร้านนี้เลี้ยงร้านนี้เลี้ยงปลาตะเพียน
ไหน
ร้านนี้เลี้ยงปลา หมอ
บ่อสิหลายในจักหน่อยมีจักบ่ออะไรนี่ค่ะ
นี่หาบ่
อ่าหกบ่อ
เฮ้ยละเนาะ
นี่ภารกิจเฮ็ดเพิ่น
ภารกิจที่ทำอยู่ไหนล่ะ
เพิ่นสิพามาจังได๋ล่ะนี่บาดนี้
ไหนเนาะไหนเนาะ
ใส่เป็นเป็น
นี่เป็นเลย
เบิ่ง
ได้ล่ะ โอ้สงสัยสิบ่มี ปีนี้สิบ่มี
ลูกน้องก็หลายคักพุ่นน่ะ
ปีนี้สิบ่มี เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่ง
นี่ปะ
มันคือเห็ดหยัง
นี่ปะคนผ่าน
เห็ดปวกร้อน
เอา เอา
เอ้นี่พี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่นควมระวายอีหลีเนาะ
อืมกำลังดอกตุปุตุปิ
เอาเอา เอา แม่นควมระวาย้
โอ ออกมาแคบแดม อันนั่งทำยังนี่ คือดอกขาวคือบ่สีเห็ดปลูกอีหลีเด้อ
ลูกน้องร้ายคัก
พนักงานเก็บ
หยุดหยุดออกมา ออกมาออกมา ลูกน้องนี่ก็ร้ายอีหลีคุณน่ะ บ่อยู่บ่ซ่า
มาใกล้กัน โอ้ดอกแข็งดี
อืม
ดอกไง ดอกไงตรงนี้ ขาวจูนพูน
ไหนโซ่
ดอกจุ่ม
อืม
หามหาม ขาใหญ่ๆของแท้ตัวนี้
อืม อืมของแท้
ของแท้ของแท้ของแท้
อ่าอ่า เอาหมาก็ฟึดฟัดฟึดฟัดได้บ่านี่มึงเด้อ เสียงหมา
มันจะไม่สบาย
บ่สบายบ่ วิ่งตามแม่ หาดู เอาคือมีหน่อยแท้น้อ
มีจำนี่ละ
คือปลูกไปหน่อยแท้บัดนี้
ปลูกไว้บ่หลาย
หึ
ปลูกไว้บ่หลายปีนี้
อืม
มีจำนี้ เบิดเลย
หาเบิ่งหามานี่ฟังนี่นี่ นี่ ท่านโทษมาเบิ่งพี่ นี่นี่นี่
เอ้า
มันคือเป็นเออตื่นแท้ ไหนล่ะ
ดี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 เข้ามาเข้ามาดีดี
หืมไหนไหน
ข้างในข้างในข้างใน
โอ้ ลงมา
นี่
โฟกัสสิ อ๋อมันอยู่ในป่าหก
อืม
ปลูกกับปลูกหกเนาะ
โอ้
อืม อืม
อืมดอกขาวงาม
อืม
ดอกขาวงาม
อืม
เกิดจากพ่นพ่นสีแดงแต่ดอกสีขาว
อืม
สีบ่คือกัน
จอมปลวกบ่
ลำปวกสีแดง
จะสะท้อนเสียงนะจังหน่อยเด้อ
ดอกใหญ่ๆหามๆเลย พอเดี๋ยวว่าพี่น้องพอเดี๋ยว
โอ้ ประมาณพอเราเนาะ
อืม
ผ่านโทษละหมานในมื้อนี้ ไปกรีดยางกันได้มาหาหาหกดอก แกงใส่กันแล้วแรงบ่จ๊ะ
แข็งเกเร
อืม
โอ้ยมดแดงกับลายบ่ะ อืม งามงามงาม เกมกันพี่น้อง
อืม
โอ้ขาหลุด อืม ดอกงามครับ ดอกงามๆเลย เบิดล่ะ มันต้นท่าจะเบิด มดแดงกับผู้ผู้ มดแดงหลายโล
ยา หน้าดอกนึงดอกนึงเนี่ยนี่นี่ต้องจอมปลวกนี่นี่ มาดูดูดูหมากับพ่อหมา โอ้ย เห็นปะ
สองสอง
อืม
อืม อืม ดอกก็ใหญ่กว่าขา
นั่นอีกดอกนึงกำลังโผล่
มันแต่ขาก็
กำลังเป็นจอขึ้นเห็นปะ ใบใบตองปลูกเนี่ย นั่นโซ่บ่ โอ้
จุ่มๆโอ้ยมดแดง มดแดงข้าวเล่นแล้วพี่น้องเอ้ย มดแดงเฮ็ดแล้วบ้าน
ทั้งบัวแดงทั้งหมากวนกันคัก
พูนเก่าพูนหมาน
มองเคยออกก็จะออกทุกปีละค่ะ มีอีกวะเนาะเคลียร์เบิ่งคักๆเบิ่ง หกหกหน่อยไหมทางหน้านะฮะเบิ่ง
ข้างหมดแดง
อืม
ข้างหมดแดงสีแท้ โอ้โห เฮ็ด คาดว่าสิบ่มี เห็นอยู่ โอ้ยเอามาไปแล้ว
ไผน้อมาขุดโพนบาดเนาะ
ครับ
โพนเห็ดคักๆเด้เนี่ย โอ้
เห็นไปแล้ว
แดดร่มลมตกนะคะช่วงนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ย ประมาณสิบหกสิบเจ็ดนาฬิกานะคะช่วงนี้ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดนาฬิกา อะไร เอ้าเห็ดอะไรเนี่ย เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยังคือโพดโพดแท้ มาเห็ดฟางเกิดเองธรรมศาสตร์บ่เห็ดฟางในโทนนี่ โทน เห็ดฟางครับ เห็ดเบื่อบ่ โอ้ยพี่น้องจะเป็นธรรมศาสตร์ค่ะ คนน่ะ ถ้าแม่นในป่าก็ว่าเห็ดละโงกเลยค่ะนี่ อันนี้เกิดจาก เอ่อเอาก่อนฟางนะคะก่อนฟาง ก่อนฟางมาวางใส่กับเนี่ย แล้วให้ต้นใหม่ให้ชุ่มให้เพิ่นชุ่มชื้นปกคลุมหน้าดินนะคะ มันเป็นเสืออย่างนี้เลยเห็ดให้เห็ดนี่เขาเอิ้นเห็ดบานคำ งามคักแน่มันไกลๆตกใจเบิด มันเป็นเห็ดกินบ่ มันเป็นเห็ดฟางบ่มันเกิดในก่อนฟางนะคะมาเบิ่งบ่แม่น เห็ดเบื่อค่ะกินบ่ได้ ใหญ่แฮง ดูสิน่ะใหญ่กว่ามือ คุณพานทุนเพิ่นเอิ้นแล้วพุ่นน่ะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
จะได้ไปใส่อีก
เห็ดเพาะเบิดแล้วเบิดแล้ว รับตัวตัวบาท
เห็ดปลูกไว้แต่ปีกายเบิดแล้วเพิ่นว่า
เบิด เรือแล้ว
ปลูกหน่อยเนาะอย่าเก็บหลายๆก็ปลูกหลายๆเด้อ
แต่เมื่อเช้าที่นี่ว่ากันมันมีกันว่า
แต่ว่ามาเก็บนี่ มันอาจจะออกบ่ทันได้เบิดได้ค่ะมื้ออื่นมาเก็บอีกมาจอบมึงอีก จอบมาอีก โอ้ ออกหน่อยเถอะเนาะ
ขาว
ส้มส้มส้มอืม บางคนเก็บนะ
แบบงามแบบงามแบบงาม
อ่ะ
งามคือคนเจ็บเลย
เอาเพิ่นเก็บมันว่ะ อืมหน้าเปิ้งเคิง
ไปบ้าน
มาเฮ็ดกินแลงทนตัวเนาะ
อืมอย่าไปว่ากันไหม พาไปหาอีกบ้าน โอเคโอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย